จบ part หนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกัน part สองหลังจากที่มันเนี่ยก็ได้มีฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ได้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับที่มันเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยพลังสายฟ้าลงมาใส่พวกพระเอกจนมันเนี่ยก็ทำให้พวกพระเอกที่กำลังต่อสู้กันอยู่กระเด็นกระดอนกันไปและพวกเขาเนี่ยก็ถึงกับมารวมตัวกันและมองขึ้นไปว่าใครกันมันบังอาจมาโจมตีเขาและมันเนี่ยก็ได้ปรากฏร่างยักษ์ขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนฟ้านะและซืออี้เทียนอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าตัวปัญหานี้มาอีกแล้วและพวกมันเนี่ยก็มีนามว่านักรบเสียงมารที่ว่าพวกมันเนี่ยก็ตัวใหญ่เท่ากับควายสามตัวรวมกันซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะมาลงโทษแทนสวรรค์ลงโทษพวกเลือดบาปซึ่งพวกมันเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าพวกเจ้าทั้งสามตัวน่ะที่มีสายเลือดบาปมันน่ะผิดต่อหลักสวรรค์ที่พวกข้ามาในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะจัดการสังหารพวกเจ้าแทนสวรรค์เองหลังจากที่สิ้นคำของมันแล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการเปิดฉากการโจมตีพวกเขาทั้งสามคนเลยทันทีไม่รอให้พวกพระเอกนั้นกรอกน้ำก่อนและ Shi Hao เนี่ยที่เขาได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะก้าวเดินออกมาอย่างเหลท่อหล่อเท่พร้อมกับที่เขาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าพวกท่านทั้งสองคนเนี่ยไม่ต้องลงมือเดี๋ยวปล่อยให้ข้านั้นลงมือก่อนพอดีว่าข้าในตอนนี้อยากจะยืดเส้นยืดสายอยู่พอดีและเจ้าตัว Shi Hao เนี่ยเขาก็ได้ทำการผนึกพลังของเขากลายเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่เพื่อทำการป้องกันเอาไว้และภาพมันก็จะตามมาทางด้านชายหัวขาวหำดำอะนะที่พวกเขาเนี่ยก็ได้ยืนมองการต่อสู้และเขาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าน่าสนใจจริงๆเผชิญหน้ากับการลงโทษของสวรรค์ยังคิดที่จะต่อต้านมันอีกและเขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานพลังของแหวนเพื่อทำการบิดเบือนมิติเวลาจนมันเนี่ยก็ทำให้เขานั้นวาร์ปมายังสนามรบซึ่งความสามารถของแหวนนั้นมันก็สามารถบิดเบือนมิติเวลาได้ชั่วคราวและการเปิดตัวของมันนั้นมันก็อลังการงานสร้างราวกับงานวัดด้วยความอลังการงานสร้างของมันนั้นจนมันเนี่ยก็ทำให้หมาถึงกับวิ่งหนีจนขี้หักในกันเลยทีเดียวและบุคคลที่อยู่รอบๆนั้นเขานั้นก็ได้รู้เลยว่าบุคคลที่ปรากฏขึ้นมายังสถานที่แห่งนี้นั้นมันก็มีนามว่าราชาหกมงกุฎที่ตัวพี่แกเนี่ยก็มีนามว่าหลิงชวนผู้สปอยเนี่ยก็อยากจะรู้จริงๆใครมันตั้งชื่อให้กับมันวะชื่อของมันนั้นโคตรเชยเลยและผู้คนรอบๆเนี่ยเขาก็ถึงกับคิดเลยสิครับว่าไอ้พวกสามตนนี้มันต้องตึงขนาดไหนถึงราชันหกมงกุฎต้องมาลงมือเองและในตอนนั้นหนิงชวนเนี่ยเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเดิมทีนะข้าน่ะคิดว่าพวกเลือดบาปนั้นมีเพียงคนเดียวแต่ที่ไหนได้มันมีตั้งสามตนและมันเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาอีกว่าพอดีเลยข้าจะจัดการพวกเจ้าทั้งสามตนไปพร้อมกันเลยพร้อมกับที่ข้าน่ะจะทำให้พวกเจ้านั้นเละเป็นขี้เพื่อเอาไปทำผุยกากระต่ายบินและซืออี้น่ะที่เขาได้ยินเรื่องเล่าทั้งหมดแล้วเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าเลือดบาปไม่เลือดบาปอะไรกันเจ้าน่ะปัญญาอ่อนแล้วรีบไสหัวไปซะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวข้าทั้งสามคนเนี่ยจะลุมกระทืบเจ้าจนลืมพ่อลืมแม่เลยกล้าดียังไงมาดูหมิ่นต่อผู้สูงสุดของตระกูลสือหากว่าเจ้านะยังไม่คิดที่จะจากไปมีเพียงแต่ต้องตายเท่านั้นและมันเนี่ยที่ได้ยินเรื่องเล่าทั้งหมดแล้วมันเนี่ยก็ถึงกับคิดเลยสิครับว่าถ้าว่าในตอนนี้มันยังดูหมิ่นโลกเบื้องบนไปขนาดนี้อนาคตเนี่ยพวกมันเนี่ยจะสร้างเรื่องไปมากแค่ไหนถ้าเรื่องมันเป็นแบบนั้นข้าเนี่ยก็ควรที่จะสังหารพวกเขาทั้งสามตนให้หมดสิ้นซะ เพื่อที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลง และภาพนั้นก็จะตามมาทางด้านซืออี้ที่เขาเนี่ยก็ได้พูดกับซือเฮาไปว่า เอาเป็นว่าการต่อสู้ของพวกเราทั้งสองคนนั้น ผู้ใดที่สามารถจัดการเจ้านั่นลงได้ ก็เป็นผู้ชนะไปเลย อะไรกันครับเนี่ย นึกว่าจะได้ดูการต่อสู้ที่ดูเดือดเลือดพล่าน ที่ไหนได้พวกเขาได้ตัดสินกันอย่างนี้ อดดูเลยกู สงสัยว่าซืออี้เนี่ยมันน่าจะกลัวพระเอกอะนะ กลัวจนหำหดเลยแหละ และไอ้เจ้าตัวชินเฮาเนี่ยที่เขาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า หากว่าเขาเนี่ยสามารถจัดการเจ้านั่นลงได้นะพวกท่านทั้งสองคนนั้นห้ามพูดว่าข้านั้นอ่อนแออีกนะ และพวกเขาเนี่ยที่ได้ยินฉินห้าวพูดแบบนั้น เขาเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปในทันที และซือห้าวเนี่ยเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราเนี่ยก็ให้เจ้าหนิงชวนนั้นมาเป็นผู้ฝึกซ้อมของเรา และพวกเราเนี่ยก็จะมาดูกันว่า ใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ หลังจากที่พวกเขาทั้งสามคนนั้นที่ได้ตกลงกันแล้ว พวกเขาเนี่ยก็หันไปทางราชันหกมงกุฎพร้อมกับที่เขาเนี่ยก็ได้เรียกราชันหกมงกุฎไปว่า ไอ้แก่ และพวกเขาเนี่ยก็ได้หัวเราะกันไปอะนะ และฉินห้าวเนี่ยเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าน่ะจะจัดการให้เจ้าหนิงชวนก่อน ให้พวกท่านน่ะจัดการให้เจ้าสองตัวนั้นไปก่อนนะ หลังจากสิ้นคำของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการระเบิดพลังเพื่อพุ่งเข้าโจมตีราชันหกมงกุฎและเจ้าหนิงชวนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีสวนกลับเข้าไป แต่ทว่าฉินห้าวเนี่ยก็สามารถหลบมันได้ พร้อมกับที่มันเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าศักยภาพร่างกายของเจ้ามันดีแค่ไหน แต่สุดท้ายเนี่ยข้านั้นก็ผิดหวัง เพราะศักยภาพร่างกายของเจ้านั้นมันอ่อนแอเกินไป หลังสิ้นคำของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมพลัง เอาไว้ที่ฝ่ามือเพื่อทำการโจมตีฉินห้าวไปในทันที และเจ้าตัวฉินห้าวนี่ที่โดนการโจมตีไปแบบจังๆเขาเนี่ยก็ถึงกับกระอักเลือดออกมาในทันที และมันเนี่ยก็ได้มีรอยฝ่ามือขนาดใหญ่ โอ้โห ถ้าโดนแอดนี่แอดนี่คงเละเป็นขี้ไปแล้ว และฉินห้าวที่โดนการโจมตีไปแบบนั้น เขาเนี่ยก็พยายามที่จะลุกขึ้นมา เพื่อที่เขาเนี่ยจะพยายามตั้งหลักใหม่อะนะ แต่ก็ยังไม่หมดสภาพ และเจ้าหนิงชวนเนี่ยมันก็ได้บอกให้เจ้าพวกนั้นทำการลงมือใส่พวกพระเอกซะ และซือห้าของเรานั้นเขาก็ได้กล่าวกับซืออี้ไปว่าข้าเนี่ยจะทำการจัดการให้เจ้าพวกนั้นก่อน หลังจากที่เขาพูดจบแล้ว เขาเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้า พร้อมกับที่เขาเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมพลังสายฟ้าเอาไว้ที่เท้าอะนะ และเขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานวิชาอัศนีเกิดใหม่เพื่อคอมโบกันอะนะ จนมันเนี่ยก็ได้ปรากฏเป็นกงจักรขนาดใหญ่เพื่อทำการกดข่มพวกมันเอาไว้ และพวกมันเนี่ยที่โดนการโจมตีของซือเฮาล้อมเอาไว้ และพวกมันทั้งหมดเนี่ยก็พยายามต้านทานมันเอาไว้ และซืออี้ที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็ได้กล่าวกับซือเฮาไปว่าข้าน่ะยอมรับแล้วว่าเจ้าน่ะแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ หลังจากที่สิ้นคำของเขาแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานวิชาวิหกสายฟ้า เพื่อพุ่งเข้าโจมตีคอมโบกับซือเฮาซ้ำอะนะ จนมันเนี่ยก็ถึงกับแตกกระจายกลายเป็นขี้หักใน ด้วยแรงระเบิดของมันนั้น จนมันก็ทำให้พวกนั้นน่ะถึงกับหมดสภาพไปเลย และในตอนนั้นพวกมันเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานวิชาเสียงมารเพื่อทำการเข้าควบคุมร่างกาย และจิตวิญญาณของพวกเขาให้ทำการต่อสู้กันเองอะนะ และพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่มีใครยอมใคร และพวกเขาเนี่ยก็คิดที่จะเอาจริง พวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการ เรียกเอาอาวุธประจำกายของเขานั้นออกมาเพื่อหวังที่จะจ้วงกันและพวกมันน่ะเช่นโอกาสดีงามแล้วพวกมันน่ะก็คิดที่จะเข้าโจมตีเพื่อปิดฉากซืออี้กับซือเฮ้าน่ะคนละตัวในจังหวะที่พวกเขาน่ะจะจ้วงกันเองแต่ถ้าว่าในตอนนั้นพวกเขาน่ะกลับไม่ได้จ้วงกันเองกลับไปจ้วงพวกนั้นแทนจนพวกมันน่ะก็ถึงกับขี้หักในกันเลยทีเดียวและในตอนนั้นซือเฮ้าน่ะก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าน่ะแพ้แล้วเพราะว่าเขาน่ะลงมือก่อนนะนะและซืออี้ที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าคราวนี้นะข้าจะยอมให้แต่ถ้าว่าชีวิตของเจ้ามีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถเอามันไปได้เล่นหนังมันก็จะเปิดเผยให้เห็นล่ะครับว่าพวกนั้นน่ะลนจ้วงไปอย่างไร และเราน่ะก็บอกได้เลยว่าพวกเขาน่ะหลุดจากการควบคุมตั้งนานแล้วและเพื่อนของพวกมันที่ยืนดูการต่อสู้เขาเนี่ยก็ถึงกับโกรธขึ้นมาเลยสิครับพวกมันเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าพวกเจ้าน่ะกล้าดียังไงมาจัดการพี่น้องของข้าพวกเจ้าน่ะจงไปลงนรกซะและซือเฮ้าน่ะที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพวกนั้นและซือเฮ้าเนี่ยเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันควรจบลงได้แล้วหลังสิ้นคำของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมพลังเป็นก้อนบักใหญ่ๆนะราวกับก้อนขี้หลังจากที่เขาชาร์จพลังเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการเขวี้ยงมันไปทางนั้นจนมันเนี่ยก็ถึงกับแตกกระจายกลายเป็นขี้หักในหนังมันก็จะตามมาทางด้านฉินฮาวที่เขาเนี่ยก็พยายามที่จะปิดฉากสังหารไอ้เจ้าหนิงชวนอ่ะนะและเขาเนี่ยก็ได้ทำการใช้หอกของเขาเพื่อทำการโจมตีหนิงชวนแต่ทว่าไอ้เจ้าหนิงชวนนั้นก็สามารถป้องกันมันเอาไว้ได้แต่ทว่าในตอนนั้นมันเนี่ยก็ได้กล่าวชมฉินฮาวไปว่าในฐานะที่เจ้านั้นมีสายเลือดบาปศักยภาพของเจ้านั้นน่าสนใจจริงๆแต่ทว่าความแข็งแกร่งของเจ้ากับข้ามันช่างมีระยะห่างมากเกินไปหลังสิ้นคำของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ใส่เพียงแค่นิ้วเดียวก็สามารถทำลายดาบของฉินห้าวลงไปได้อย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปากเสลิดล้มหัวแตกและในตอนนั้นฉินห้าวเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจนเขาเนี่ยก็กระอักเลือดออกมาคำโตและเจ้าหนิงชวนเนี่ยที่เขาได้โอกาสแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการส่งโซ่ไปเพื่อทำการจับตัวของฉินห้าวเอาไว้และมันน่ะก็ได้บอกกับฉินห้าวไปว่าเจ้าน่ะอย่าดิ้นรนไปเลยเพราะยังไงแล้วเจ้าน่ะก็ไม่สามารถสลักมันออกไปได้และในตอนนั้นไอ้เจ้าหนิงชวนเนี่ยมันก็ได้โยนโลหิตลงมาพร้อมกับมันก็ได้ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมาและสือห้าวเนี่ยที่เขาได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีรอบตัวของมันและเจ้าสืออี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ทำการกระโดดเข้าไปเพื่อหวังที่จะกระทืบหน้าของมันให้จมดินไปอ่ะนะจนมันเนี่ยก็ถึงกับหงายหลังไปเลยและสืออี้เนี่ยเขาก็ได้พูดกวนตีนฉินห้าวไปว่าเจ้านั้นได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าและเจ้าตัวฉินห้าวน่ะที่เขาได้รับรู้ว่าโซ่ตรวนที่มัดเขานั้นมันอ่อนแอลงไปแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการรีบระเบิดพลังออกมาเพื่อหวังที่จะทำลายโซ่จนมันเนี่ยก็ถึงกับแตกกระจายกลายเป็นขี้หักในและเจ้าหนิงชวนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าพวกพี่น้องตระกูลสื่อพวกเจ้าในบาปหนาจริงๆข้าน่ะจะทำการลบชื่อของพวกเจ้าทั้งสามตนออกไปจากโลกใบนี้หลังจากที่สิ้นคำของมันแล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมโลหิตเอาไว้ที่มือและในตอนนั้นมันก็ปรากฏมังกรโตบักใหญ่เลยหลังจากที่มันได้เรียกมังกรออกมาแล้วมันก็ได้กล่าวกับพวกสือเฮ้าไปว่าท่านี้ของเขาน่ะมันแข็งแกร่งมากๆหากพวกเจ้าโดนการโจมตีนี้ของข้าไปเกรงว่าดวงจิตของพวกเจ้านั้นคงแตกสลายหลังสิ้นคำของมันแล้วพวกมันเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีพวกพระเอกไปเลยสิครับและพวกเขาทั้งสามตนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการหลบหนีจากการโจมตีของมันแต่ถ้าว่าฉินห้าวเนี่ยเขาก็พลาดท่า โดนการโจมตีของมันงาบเอา แต่ทว่าเขาเนี่ยก็สามารถสร้างบาเรียเพื่อป้องกันตัวเองเอาไว้ได้ และเขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้วิชาเถาวัลย์เพื่อทำการจับตัวมันเอาไว้ และซืออี้เนี่ยที่เขาได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานวิชานี้ซ้อนของเขา เพื่อทำการโจมตีมันอะนะ และพวกเขาทั้งสองคนก็สามารถจัดการมันลงไปได้อย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วย และเจ้าหนิงชวนน่ะที่เขาได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาเนี่ยก็ถึงกับหน้าเหวอที่มังกรที่เขาเรียกออกมาไม่สามารถจัดการพวกพระเอกได้นะ และเจ้าตัวของ Shi Hao น่ะที่ได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็ได้กล่าวถามกับหนิงชวนไปว่า เจ้าน่ะยังจะมีลูกไม้ตื้นๆอะไรอีกรีบแสดงมันออกมาซะ หลังจากสิ้นคำของ Shi Hao แล้ว เขาน่ะก็ได้ทำการเปิดใช้งานกวีวัฏจักร ที่มันก็เกิดจากการหลอมรวมของอักษรรูนสูงสุด หลังจากที่หนิงชวนที่ได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ทำการสังเวยโลหิตของเขา เพื่อทำการสร้างการโจมตีหกวิถีจำลอย หลังจากที่มันสร้างการโจมตีแล้ว มันเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตี Shi Hao ในทันที และ Shi Hao น่ะที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า บุคคลที่ไม่แยกแยะถูกผิด ชื่อเสียงไม่ชัดเจนอย่างเจ้า ไม่สามารถเรียกตนเองว่า ผู้ควบคุมหกวิถี หลังจากสิ้นคำของเขาแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ทำการตวาดหลาบเพื่อทำการโจมตีเข้าไป และภาพมันก็จะตามมาทางด้านสืออี้ที่เขาเนี่ยก็ได้ทำการเปิดใช้งานวิชานี้ซ้อนของเขา เพื่อทำการโจมตีเสริมกำลังให้กับ Shi Hao จนพวกมันนะก็จะทำการหลอมรวมกัน และพุ่งการโจมตีไปทางด้านหนิงชวนไอ้เจ้าหนิงชวนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขานะก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า พวกเจ้านะสามารถทำมันได้ขนาดนี้ แต่ถ้าว่านะ มันก็ยังเป็นวิชาที่บกพร่องอยู่ดี แต่ถ้าว่าในตอนนั้นพลังของเขาก็ได้อ่อนกำลังลงจนสลายหายไป และ Shi Hao เนี่ยเขาก็ได้กล่าวกับหนิงชวนไปว่า พลังของข้าจะบกพร่องหรือไม่บกพร่อง งั้นเจ้าจงดูการโจมตีนี้ และเขาเนี่ยก็ได้กล่าวเสริมขึ้นมาว่าข้าน่ะจะใช้ชื่อของตระกูลสือ เพื่อพิพากษาคนชั่วอย่างเจ้า และตัดเส้นทางในการบรรลุของเจ้าซะ และในตอนนั้นดาบมันก็ได้ทะลุการป้องกันของหนิงชวนเข้าไป จนมันเนี่ยก็โดนตัวของหนิงชวนไปเต็มๆ และในตอนนั้นหนิงชวนเนี่ยมันก็ได้คิดกับตนเองไปว่าว่าของเขาเนี่ยตกตะกอนมาหกภพหกชาติ ไม่เคยแพ้ใคร แต่ถ้าว่าในตอนนี้เขากลับมาแพ้ให้กับเด็กกระโปรงพวกนี้ และร่างกายของมันก็ได้ทำการสลายหายไปในทันที และผู้คนรอบๆที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า พวกเขาสามพี่น้องได้แข็งแกร่งจริง ๆ พวกเขาทั้งสามคนถึงกับสามารถสังหารราชันหกมงกุฎลงไปได้ หลังจากที่ Shi Hao ของเรานั้นที่ได้ทำการปิดฉากสังหารไอ้เจ้าหนิงชวนลงไปได้แล้ว เขาน่ะก็ได้ทำการโหนลงมา นี่นะมันเป็นแค่ร่างวิญญาณของหนิงชวนเพียงเท่านั้น และซืออี้น่ะเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า นี่นะมันไม่ใช่เพียงแค่ร่างวิญญาณของมันเพียงเท่านั้น แต่มันเนี่ยก็ยังมีโลหิตแท้ที่ปะปนอยู่ด้วย และ Shi Hao เนี่ยเขาก็ได้กล่าวถามด้วยความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมโลหิตแท้ถึงมีเงาแสงสีแบบนี้ จากที่สิ้นคำของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการเอานิ้วมือของเขาไปทำการแตะกับหยดเลือดนั้น และมันเนี่ยก็ได้ปรากฏภาพทหารนับร้อยขึ้นมา ที่พวกทหารเนี่ยก็ได้สาบานไปว่า พวกเขาเนี่ยจะปกป้ององค์จักรพรรดิจนกว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะหาไม่ และ Shi Hao ที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยก็ถึงกับสงสัยเลยว่า องค์จักรพรรดินั่นคือใคร และที่ตั้งของด่านจักรพรรดินั้นมันอยู่ตรงไหน และภาพนั้นมันก็จะตามมาทางด้าน ร่างกายที่แท้จริงของหนิงชวน ที่เขาเนี่ยกำลังเก็บตัวฝึกฝน อยู่ที่ถ้ำโบราณอมตะ เอาละครับ การสปอยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากเนื้อหาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงท้ายผมจะไม่สปอยต่อนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาก เราจะไปเริ่มสปอยตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กันต่อนะครับ เดี๋ยวรอชมกัน เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ